หนึ่งสองดึง อะไรเดิมนี่เฮ้ยมันสนุกมากทำแล้วหนึ่งเราเปิดให้ดู ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชูการูนนะคะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมา unbox กล่องจุ่มกันนั่นเอง เนื่องจากว่าเราได้นะคะมาจากเพื่อนของเรานะคะ ก็คือเพชรฟ้านั่นเองนะขอบคุณนะเพชรฟ้าที่แบบว่าให้กล่อง unbox เรามานะคะกล่องจุ่มนั่นเองนะนี่ติ๊ง ดึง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  กล่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ก็น้องไม่ได้เป็นกล่องใหญ่มากนะทุกคนมี ยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นกล่องแบบเหมือน เราคิดว่าน่าจะเป็นพวงกุญแจหรือเปล่าเพราะว่ากล่องไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเทน อันเนี้ยคือ จริงๆอ่ะกล่องเนี้ยเป็นกล่อง Butter Bear นะเนี่ยกล่องสีเหลืองเนี่ยจะเป็นทั้งสองแถวเลย แต่ว่าตอนนั้นอ่ะเรากับเพื่อนเราเนี่ยเหมือนมีสองกล่องเนี้ยแล้วเราก็อยากได้กล่องจุ่มทั้งสองกล่องเลย แต่ว่าไม่กล้าเอามาทั้งหมดนะคะ เราก็เลยอ่ะขอเป็นแบบครึ่งๆแล้วกันในในเพื่อนเขาแบบว่าอยากให้เรามาแล้วนะคะ เราก็งั้นเดี๋ยวเอาขอเป็นครึ่งๆแล้วกันนะเพชรฟ้าอะไรอย่างงี้เพชรฟ้าก็ให้มาตามนี้เลยนะคะ จริงๆเพชรฟ้าอยากให้เรามามาเยอะกว่านี้อีกแต่เราคิดว่าแบบเราไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนค่ะทุกคนไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็แบบขอกล่องเดียวพอนะเพชรฟ้าแบบจุ่มขอจุ่มแบบกล่องเดียวแบบบึกเบิ่มอย่างนี้รอบเดียวเลยดีกว่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือน้องเนี่ยเหมือนจะเป็นเหมือนน้อง Butter Bear นะทุกคนแต่ว่าเราคิดว่าไม่น่าจะใช่ Butter Bear ที่เพื่อนๆแบบฮิตกันในตอนนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่ถ้าให้เรียกจริงๆน้องเป็นน้องหมีนั่นเองนะคะยังไงก็ถ้าแบบ Butter Bear มีแบบกล่องจุ่ม art toy อะไรอย่างนี้ออกมาก็ฝากเรียกเราด้วยนะทุกคนเราก็อยากแบบไปจุ่มไปอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าอยากเข้าวงการนี้บ้างอยากได้น้องตุ๊กตุนตุ๊กตาแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มจุ่มกันก่อนเลยนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ในการถ่ายขนาดนั้นนะคะ เราถ่ายในห้องเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะได้เห็นห้องน้ำของเราที่มันอาจจะมีรกบ้างอะไรบ้างนะทุกคนเพราะว่ายังไม่ทันเก็บห้องอะไรอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนดีกว่าเนาะกล่องนี้ก่อนละกันเนาะกล่องแรกเลย แถวแรกเลย นี่ ดูกล่องน้อง อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกัน แค่นี้เหมือนจะมีแบบ ไม่มีให้เพื่อนๆดูนะว่าเขามีลายไหนให้สะสมบ้างนะคะเราก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมกัน ของในกล่องนะทุกคนจะไม่ได้มีซองเหมือนแบบกล่องที่เราเคยแกะก่อนหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบตัวเลย เพราะฉะนั้น ก็ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน เป็นไงบ้าง เพื่อนๆพอรู้ไหมว่าน้องเป็นยังไง เดี๋ยวเราแกะนะหนึ่งสองสามติ้ง อุ๊ยเราเห็นด้านหลังสีเหลืองๆเป็นไง น้องน่ารักมาก มีคนน่ารักสุดๆน้อง อันนี้น่าจะเป็นน้องแบบตัว birthday นะเนี่ย ตัวแรก เอาอ่ะ น่ารัก เอากล่องสีชมพูบ้างดีกว่าเนาะเนี่ย ให้แบบรุ้นๆสีชมพูไปด้วยนะคะ อันเนี้ยอ๋อ น้องจะเป็นพวงกุญแจนะทุกคนนี่พวงกุญแจ นะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปห้อยเนี่ยมีตัวเนี้ยมีรูๆตรงนี้ให้เพื่อนๆเสียบแล้วก็ห้อยติ้ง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 นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บตัวห้อยก่อนเนาะแล้วก็เอาน้อง Butter Bear ของเราไว้ข้างบนละกันนะ มาในส่วนกล่องสีชมพูบ้างนะคะกล่องสีชมพูเนี่ยก็จะประมาณนี้ น้องมีลายเลือกด้วยนะ ส่วนตัวเราอยากได้ตัวเนี้ย สีขาวๆหัวขาวๆนี่ หัวขาวๆน่ารักอะแต่เราไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรมีใครรู้ไหมว่าน้องชื่ออะไร มาเรามาแกะกัน จะเรื่องตึงตึง ปุ้ง เป็นไงบ้างเพื่อนๆเห็นเป็นอะไร อุ๊ย น้องอุ๊ยทำไมน้องน่ารักจังเลยอะ อันนี้คือตัว secret หรอทำไมไม่เห็นน่ะ ไม่มีในนี้อะทุกคน อุ้ยน่ารักแต่ไม่มีในนี้อ่ะ เก็บไว้ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอุ้ยน่ารักมากทุกคนเป็นสองตัวที่น่ารักมาก ไหนดูซิตัวต่อไปของเราจะเป็นอะไรรอบนี้เอาเป็น Butter Bear กันนะคะ แกะลุ้นแกะลุ้น ตึ้ง โอ๊ย น่ารักมาก นางน้องหมีที่เป็นแบบว่า เป็นเทวดาตัวน้อยๆน่ารักมากเลยทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก กล่องนี้บ้าง เฮ้ยเราคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวคอลเลคชันและอาจจะเป็นแบบให้เพื่อนๆลุ้นเอาแล้วว่าเป็นอะไรดูดิน่ารักมากน้องจิ้งจอก แกน่ารักมากเลยอ่ะ น้องถอดได้เหรออุ้ยมันน่ารักมากอ่ะ มีหางแต่ว่าน้องไม่สามารถขยับได้นะ เฮ้ยน่ารัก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 ไปหมดเลยอ่ะเอ้ย <laughs> อ่ะต่อไปน้องบัตเตอร์แบร์ มาลุ้นกันนะเฮ้ย เราได้ซ้ำมาทุกคน ได้ซ้ำตัวที่หนึ่งแปะฝาแฝดไป <laughs> อย่างรวดเร็วมากเพราะว่าเราทำการดีใจ น้องไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อีกรอบ ไม่อยากได้ตัวซ้ำเยอะเลยมันจะซ้ำเยอะไหมแต่มันก็มีโอกาสซ้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ อุ๊ยอุ๊ยทุกคน น้องน้องอยู่ครัวซอง เป็นน้องหมีที่นอนอยู่บนครัวซองน่ารักมาก เฮ้ยแค่แบบ รักสุดๆเลยอ่ะเก็บวางเราเอาน้องหมีให้ครบก่อนเลยเนาะแล้วค่อยเอาสีชมพูนะคะ มา ขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำ แกว่าแบบเขาจะมีของให้เยอะไหมแบบว่ามีตัวหลายๆแบบอะมีหลายแบบไหม อยากให้มีหลายแบบนะ <laughs> เพิ่งพูดไปว่าอยากให้มีหลาย ตัวนี้เราเพิ่งได้ไปเมื่อกี้เองเลยปะ ไอ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันมีโอกาสซ้ำได้มันมีโอกาสซ้ำกันได้อ่ะโอเคมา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  เออ มา เอ๊ะ เรามียังอ่ะอันนี้ขอดูแป๊บ มีแล้วสองตัวแล้วสองตัวแล้วนะ มาเริ่มเลย จึ๊ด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  ตึ้ง อุ้ย แก คอลเลคชันนี้สามตัวแล้ว น้องน้องมีสามตัวแล้ว หรือว่าจริงๆมีแค่ สองสามลายหรือเปล่าอ่ะเราไม่แน่ใจอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ น่าจะ มีแค่สามลายไหมเนี่ย อย่าลองแกะกันก่อนอีกสักเซตหนึ่ง อะอะ เอ๊ะเอ๊ะ ซ้ำอีกแล้ว เราว่าแบบน่าจะแบบ มีแค่สามลายไหมอ่ะ น่ารักมาก แกน่ารักมาก น้องหลับปุ๋ย น้องหลับปุ๋ยน่ารักมากแกน่ารักมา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 ก มีลายเกิด มีลายอื่นเกิดขึ้นออกมาให้เราแล้วน่ารักมากดูสิเห็นไหมเราบอกแล้วว่าน้องมีเยอะกว่านี้ หรือเปล่า มาลุ้นกัน น้องครัวสอง น้องครัวสองออกมาอีกแล้ว น้องบัตเตอร์แบร์จะเหลือแค่สองกล่องแล้ว น้องแบแบของเรา อุ้ย อุ้ยน้องน้องนอนหลับปุ๋ย น้องหลับปุ๋ยมาซ้ำอีกรอบนี่กล่องนี้กล่องนี้ของเราได้อีกลายหนึ่งนะทุกคนนี่น้องน่ารักไหมแต่ว่าเราเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็คือมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ กี่คอลเลคชันแล้วไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองแกะอันนี้ขอให้อันเนี้ยเป็นลายใหม่ ไม่ซ้ำ ด้วยเถิดขอให้ไม่ซ้ำอยากได้คอลเลคชันน้องหลายๆคอลเลคชันเราก็รู้สึกว่ารุ้นเหมือนกันนะ ไม่ดูให้เพื่อนๆดูก่อน ขอดูแล้วนะปึ้ง <laughs> ซ้ำเอาเป็นว่าไม่ได้ใหม่ยังไม่ได้ลายอูได้ลายเดิมทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ยประมาณสิบสอง สิบสามตัวได้ของเราก็คือเป็นลายนี้หนึ่งลายนี้สี่ตัว ลายนี้สามตัวลายนี้หนึ่งตัว สี่ แต่ว่าก็เยอะนะแปลว่าน้องมีให้เก็บเนี่ย ห้าหกแบบเลยนะทุกคนดูดิเยอะมากคือเยอะมากจริงๆ ไม่รู้จะเห็นไหมมือเราแบบบังบังน้องไปหมดเนี่ยดูดิ เยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก เยอะจริงๆนี่ เข้าสู่ช่วงสีชมพู ซึ่งเราแกะไปเนี่ย มีสองอันนี้แล้วนะอย่างละตัว นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เราจะได้เป็นอะไร ตริง อุ๊ย น้องแพนด้าปะเนี่ย โอ้ยน่ารักมาก เหมือน อืม ไม่มี โอ้เราคิดว่ากล่องข้างๆนี้อาจจะไม่มีผลอะไรแล้วนะ น่าจะแบบ เป็นลายแบบลายตามใจฉันแยกไปเลย อะไรให้เพื่อนๆดูเนาะความน่ารักของน้องเดี๋ยวเราให้ดูอีกอันนึงที่เราแกะไปก่อนหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ เป็นไง น่ารักไหมโอ้ย น่ารักเนาะใส่กระโปรงด้วยอะค่ะ ก็มีการติดบงติดโบที่หัวด้วยถัดมา จะได้เป็นตัวไหนครับเนี่ย แตงอุ๊ย แก น้องไดโนเสาร์คือน้องไดโนเสาร์หรือน้องกิ้งก่าหรืออะไรอะ แกน้องปั่นมากอะอุ้ยอุ้ย แกน้องปั่นมากน่ารักไหม เฮ้ยตั้งแต่แกะของตัวกล่องสีชมพูมาคอลเลคชันเรายังไม่ซ้ำเลยนะทุกคน เป็นนิมิตหมายที่ดีนะไม่ใช่อะไร มาถัดมา น่ารักมาก วิวรอบนี้ดวงเรามาว่ะ คือกล่องสีชมพูไม่ซ้ำเลยดูดิ แกอันนี้มันเป็นคอลเลคชันชุดอวกาศ คือน้องชื่ออะไรอ่ะอยากรู้นะเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรอ่ะมีใครรู้บ้างปะ มาอันถัดมา ตอนนี้คือข้างนอกเนี่ยบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราดิเอ่อ ในส่วนของนอกหน้าต่างอะไรอย่างนี้ก็คือฝนตกนะทุกคนแสงอาจจะหายแล้วนะคะเนื่องจากว่า เราเนี่ย เพิ่งอยากจะอัดตอนนี้ <laughs> ทั้งที่เปิดมาตั้งนานแล้วเปิดแอร์มาตั้งนานเปิดอะไรเงี้ยตั้งนานแล้วแทนที่จะแบบ อืมเอาไม่เป็นไรเฮ้ย ทุกคนน่ารักมากคือตอนนี้พูดเลยนะคือน่ารักทุกอันดูอันไหนก็น่ารัก แบบ I love สุดๆอ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากนางสาวเพชรฟ้านะคะอีกรอบหนึ่งนะที่ให้กล่องบล็อกใหญ่มากับเราเลย <laughs> ขอบคุณมากคือแบบสนุกมากในการ unbox แบบคือเข้าใจแล้วทำไมแบบหลายๆคนเขาถึงแบบอยากซื้อเป็นยกบล็อกยกเซ็ตเพราะว่ามันสนุกเวลาแกะจริงๆอ่ะทุกคนนี่ขนาดแบบเราไม่ได้แบบว่า เป็นนักจุ่มขนาดนั้นแล้วเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากอะมันแบบมันลุ้น คือแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบลุ้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่ามันสนุกมากที่ได้แกะได้ดูได้ดูความน่ารักอะอุ๊ย แกอันนี้ก็ไม่ได้ เต้นมากมาก ก็เลยจะบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ซ้ำ ซ้ำแล้วหนึ่ง น้องซ้ำแล้วหนึ่งตัว โอ้ยตลกอ่ะกำลังจะบอกว่าไม่ได้ซ้ำเลยดีใจมากซึ่งมาแล้วตัวแรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือแบบน้องน่ารักไม่เป็นไรเราจะถือว่าแบบน้องมีความน่ารักมาก โอเคโอเคโอเคมาก มาถัดมา ตลกอ่ะ ไง อุ้ยหัวใจด้วยวีพิงเวอร์ น่ารักเนาะสนุกจริงๆอ่ะ มา ดูกันตอนนี้เราเหลือ สามสี่ กล่องสุดท้ายแล้วนะคะคลิปนี้ใกล้จะจบแล้วน่าจะเร็วอยู่พอตัวเพราะว่า มันไม่มีอะไร หรือมันมีหรือมันไม่มีหรือมันมี โอ๊ย น้องกระต่ายเรายังไม่มีคอลเลคชันนี้ โอ๊ยน่ารักไหมอ่ะ <laughs> น่ารักเนาะนี่เฮ้ยไม่มีคอลเลคชันกระต่ายเลยอ่ะเว้ยน่ารักมาก คือเป็นการแกะกล่องจุ่มที่มีความสุขมากเลยวันเนี้ยคือแบบ มันสนุกอะแล้วมันแบบว่า มัน happy อะ <laughs> ถึงแม้น้องแบแบรอบแรกของเรานะคะจะซ้ำ ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าน้องคอลเลคชันสีชมพูไม่ทำให้พี่ผิดหวังมากคือน้องแบบ น่ารักจริงๆอ่ะทุกๆคน มา สามกล่องสุดท้ายของเรา ขอแบบแจ่มแจ่ม ขอแบบแจ่มแจ่ม เอ๊ะ มันเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้เอง เอ๊ะ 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 ทำไม ทำไมไม่เข้าใจ <laughs> โอเคไม่เป็นไร น้องน่ารักอยู่ดี ไป สองเงินสุดท้ายตีต่อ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  อันนี้แล้วกัน โอเคหนึ่งสอง เอ๊ะ อ่า รู้สึกว่าสองสามกล่องสุดท้ายจะไม่ใช่ทางของเราเท่าไหร่นะสองสามกล่องสุดท้ายเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ใช่นะเริ่มซ้ำแล้วนะ <laughs> มาอีกแล้วนะตัวเนี้ยตัวเนี้ย ไปกล่องสุดท้ายของเราดีกว่านะจ๊ะ มา ไม่มีลิฟต์แล้วเสียงไม่ออกเลยมาแกะกันนะคะกล่องสุดท้าย หนึ่งสองสามปิ้ง ซ้ำไหมจับไปก็เหมือนจะซ้ำแต่ว่า คิดดีหน่อยอาจจะเป็นซ้ำก็ได้หนึ่งสองสาม ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำจริงด้วย วันนี้คอลเลคชันสีชมพูของเรา คือมากับดวงจริงๆคือแบบ ไม่ซ้ำซ้ำน้อยมากน้อยมากโอ้ย happy แบบ นักกับอัพอัพโอ้ยน่ารักมากน่าจริง <laughs> โอ้ยน่ารักมาก เห็นดูดิซ้ำแค่หนึ่งสอง สาม ซ้ำแค่สามคอลเลคชันเองแล้วซ้ำแค่อย่างละตัวด้วยดูดิ เนี่ยซ้ำแค่นี้เองอะน้องจิ้งจอกน้องไดโนเสาร์แล้วก็น้องกระต่ายนั่นเองนะคะคือแบบซ้ำแค่นี้เลย แต่น้องน่ารักอยู่ดีไม่เป็นไรนะคะ โอ้ย happy มากคือ happy สุดๆ คนตอนนี้กล่องจุ่มของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบไหมสำหรับคลิป unbox หรือว่าแกะกล่องจุ่มของเรานั่นเองนะคะรอบนี้คือมาแบบ เป็นเป้งๆกล่องบิ๊กเบิ้มอย่างนี้เลยนะคะขอบคุณสำหรับเพจฟ้ามากนะที่สนับสนุนในการให้เราได้แกะกล่องจุ่มครั้งนี้ happy มากเลยคือแบบ happy เพราะว่าอะไรเพราะว่าได้แกะแบบเพลินสนุกมาก ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็แบบว่าคอลเลคชันที่แบบได้มาคือแบบน่ารักมากน่ารักทุกตัวเลยจริงๆนี่น้องเยอะมากและน่ารักมากเลยทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้เลยนะคะคลิปของเราคือจบประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อนๆชอบไหมถ้าไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย